สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปจอบเบิ่งปลาครับมื้อนี้ จอบเบิ่งปลาขึ้นเนาะ แล้วก็เอาปืนยิงเอาครับ นี่ครับอุปกรณ์เราเป็นปืนบกเนาะครับ มีลูกดอกแล้วก็มัดใส่เอ็นครับ บ่ต้องลงน้ำครับ ยิงแล้วก็ลากเอาเลยครับ หมายก็บ่ไกลนะครับ อยู่ป่ากล้วยข้างบ้านนี่ครับ ปลามีอยู่ครับ แต่ว่ามันตื้นเนาะ เราต้องเข้าหมายค่อยๆ ครับ
ข้างหน้าเป็นไง หน้าตันนะ
หม่องนี้ก็น่าเป็นตาขึ้นครับ ปลาหลายอยู่เด้ครับ เออ ตรงนี้น่าขึ้นนะ น่าจิบว่ะ นี่สวยนะ
ถ้ามีต้นไม้ขึ้นนะสวยเลย
จิบดีตรงนู้นนะ ริมป่า
คุ้ม
เดี๋ยวย้ายหม่องไปริมป่าครับ ไปครับ ค่อยๆ เนาะ พอได้กินแลงเนาะครับ ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งครับผม ไซส์สวยอยู่ ไปครับ เฮ็ดเมนูกันครับ อยู่บ้านครับ
พวกนี้มันจะละลายหมดอะ จะเป็นน้ำหมด
ไม่ค่อยสว่างนะ